ไหนๆวันนี้พี่ชายแสนดีของเราไม่อยู่แล้วคุณฟิล์มธนภัทรมีอะไรอยากจะเมาส์เขาไหมสักหนึ่งเรื่องเออสักหนึ่งเรื่อง
ครับ เมาพี่ฟิล์มเหรอ พี่ฟิล์ม มันไม่ค่อยมีเรื่องอะไรเมาเขาเพราะเขาไม่ค่อยพลาดอะไรจริงคนเนี้ย
หรอแต่คุณอยู่กับเขาคุณก็ต้องเห็นอะไรแบบเล็กๆน้อยๆบ้างสิ
<chuckles> มีเรื่องจะเมาแค่ขับรถเร็วนี่แหละ
อ่าขับรถเร็วคุณรู้ได้ไง
เออ นั่งไปด้วยกัน
ที่ไปไหนคะ
ไปกองถ่าย
อ๋อ
สมัยก่อนเรายังไม่มีรถเราก็จะแบบพี่ผมขอไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไปกองถ่ายด้วยกัน
นั่งทีไรผมหลับทุกที
เร็วก็หลับ
หลับ หลับแกล้ง <chuckles> กลัว
อ๋อ กลัวหรือรู้สึกปลอดภัยเลยแบบหลับได้
คุณต้องลองไปดู <chuckles> แบบวืด
หรอพี่ชายเราใส่ซิ่งอย่างเงี้ยหรอ
เออแบบอย่างเงี้ยจับไปอย่างเดียวเลยคือจะมุดอย่างเดียวเลยอะ
อืม
เออ
ขับรถเร็วนี้
แต่ปลอดภัยนะแต่ปลอดภัยขับเรือปลอดภัย
ปลอดภัย อย่างนี้มีอะไรจะแบบฝากบอกเขาสักนิดนึงไหม
ก็เบาๆบ้างพี่ <chuckles> ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆไป
อืม
ยังไงก็ถึง
ยังไงก็ถึงด้วยความเป็นห่วงกับแจมรชตะนะจ๊ะพี่เฟย์
เออ เป็นห่วงเป็นห่วงสับเกียร์ที่มือนี่รัวเลยอ่ะพี่ฟิล์มตัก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 
เอ อคุณก็ช่างสังเกตเหมือนกันนะเนี่ย
สังเกตสังเกตแล้วก็หลับตอนนั้นหลับตา
หลับตา
ใช่แต่ไม่หลับจริง
อืมแบบข่มตาไว้ก่อน
ผมตากลัวไง
โอเค ไหนๆมาทั้งทีแล้วจัดเต็ม
<clears throat> ครับ
เมื่อกี้แฟนๆส่งข้อความมาบอกว่าร้องเพลงเดียวท่อนเดียวมันไม่พออยากได้ยินเสียงพี่แจมเพิ่มเราก็เลยมีเกมมาให้คุณอีก